อ้าวเธอ
เอา
เจอกันอีกแล้วนะ
จ้ะ
เธอมาทำอะไรหรอ
ฉันก็มาทำปากทำคิ้วให้ขมวดสวยกว่าเดิมไง
เธอก่อนที่เธอจะทำฉันขอทำนมก่อนนะนมฉันเบี้ยวอ่ะฉันเข้าไปก่อนนะ
เธอดูหน้ากูก่อน
โอ้ยช่างเถอะฉันขอเข้าไปก่อนหมอคะหมอ
อะไรคะ
หนูจะมาทำนมค่ะหนูขอเข้าก่อนได้ไหมคะ
จมูกด้วยหมอไม่ไหวหน้าพังมากตอนนี้เลยตอนนี้เลยไป
มาเชิญเข้ามาค่ะ
ทำเลย
หมอคะหนูล่ะ สวัสดีค่ะหมอคือหนูอยากมาแก้นมเลยค่ะนมหนูเบี้ยวค่ะหมอดูสิคะ หมอคะมันเจ็บมากค่ะหมอ
มันก็ไม่ได้เบี้ยวเท่าไหร่นี่
หุยหมอคะมีเบี้ยวดูสิคะมันไม่เท่ากันด้วยค่ะ
หรองั้นเดี๋ยวจะใส่สารแลคโตบาซิลลัสเข้าไปนะจะดีขึ้น
หมอคะก่อนที่จะอัพนมนะคะหนูขอจมูกอีกนิดตาปีอีกหน่อยเสริมคางได้ไหมคะหมอ
ได้ได้ได้
ดูเบ้าด้วยนะคะ
ก็ไม่รู้สินะฉันสวยแต่หมอคะงบหนูน้อยขอถูกๆนะคะหมอโปรโมชั่นโปรโมชั่น
ได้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 
ตังค์ไม่มีอยากทำนู่น
ลูกค้ากันเอง
ค่ะ
นี่นั่น
มาเชิญคนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
สวัสดีลูก วันนี้จะมาทำอะไรล่ะหนู
คุณหมอคะหนู อย่ามาแก้จมูกค่ะหนูหายใจไม่ค่อยออกเลยค่ะเสริมคางนิดหน่อยแล้วก็คิ้วขมวดอีกนิดนึงนะคะคุณหมอ
อืม อ๋อ
ดูสิคะคุณหมอทำให้หนูตอนแรกอ่ะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสริมตรงนี้เข้าไปอีกหน่อยนะลูกนะแล้วก็ตรงนี้อีกประมาณสามชั้นเนาะแล้วก็คิ้วตอนนี้นะมีโปรโมชั่นเม็ดบิดด้วยนะเอาไหม
เอาค่ะคุณหมอ
เออเออเออ
คุณหมอคิดว่าอะไรหนูหน้าทำให้หน้าหนูสวยน่ะหนูเอาหมดค่ะงบไม่อั้นค่ะแสนสองแสนหนูทำได้หมดค่ะคุณหมอค่ะตอนนี้หน้าหนูพังมากค่ะคุณหมอ
ระวังนะคะศัลยกรรมไม่รู้พอไม่ถูกที่เป็นผีตลอดชาติค่ะ